เดี๋ยวพี่วอต่อนะโอเคป่ะนัดนัดกับต๋องรอก่อนนะ พิซซ่าพยายามนะ
เอานะ
บอกว่า
แบงค์ไปแบงค์สั่ง
มาค่อยเดินมา ตรงนี้ตรงนี้
มันมีตัว
บอกว่านำบอกว่านำพิล่าขึ้นรอบลง อัดกลุ่มไว้แน่สกอร์เข้ามาเนี่ยออกแล้วสกอร์อัดกลุ่มมานะเพื่อนมา
แดนแดนแดน
ซ้ายเคลียร์ เคลียร์ได้ลง
โวหน่อยดิโวหน่อย
โอ้ยดันดันเข้าง่ายวะโอ้ยแล้วในวิอัดกลุ่มมาบอกว่าขึ้นสลิมดึงโฟแล้วหนาไว้โฟขึ้นไปเข้ามายิงตัวหน้ายิงตัวหน้าที่ตัวหน้ามาอัดกลุ่มไว้บอกว่าขึ้นสลิมดึงดี
ที่ตัวล่างเห็นปะ
อัดกลุ่มที่ตัวหน้ามาที่หน้ามา
ดิ
ไม่หนาไม่หนาบอกว่าขึ้นโอ้ย
ใจเย็นนะใจเย็น วิ่ง
บอกว่าขึ้นสลิมดึงบอกว่าขึ้นสลิมดึงอัดเข้ามาในกลุ่มอย่าเพิ่งเดินอย่าเพิ่งเดินอัดเข้ามาในกลุ่มไว้ตัวหน้าเคลียร์ตัวหน้ายิง ยิงเออนั่นแหละล่วงค่อยยิงอย่าเพิ่งเดิน
ตัวเนี้ยเอ็มไงเอ็มไงเอ็มไง
มาขึ้นสลิมดึงมาขึ้นสลิมดึงเข้าไปสกอร์เข้าแรงเดินมาหนึ่งช่องเดินหน้าหนึ่งช่องแล้วค่อยเดินมา โบไปบอกว่าขึ้นสลิมดึงไว้ไว้ ไว้ไว้บอกว่าขึ้นสลิมดึงเข้ามาเข้าไปโอเด็กเร็วเข้ามา มากลุ่มว่าขึ้นเดินวีวันนั่นรัวขึ้นไปโค้งไปโฟโต้หน้าเห็นป่ะนี่เฉย
ขึ้นมาแล้ว
เดินหน้าหนึ่งช่องเดินหน้าหนึ่งช่องเดินหน้าหนึ่งช่องเห็นเห็นเห็นขีดเล่นนะเห็นเห็นสกอร์มาข้างบนอ่ะเล่นสกอร์ข้างบนก่อนเดินไปขึ้นสกอร์บน โฟไปโฟสกอร์ให้ล่วงเดโอปาสกอร์สลิมขึ้นสลิมหนา อัดเข้ามา
ตีมันเนี่ยมีผมมาก
เจาะไว้เจาะไว้เจาะไว้
กูหน่อย
ปล่อยว่าขึ้นจับคนเข้าไปจับคนเข้าไปจับคนเข้าไปแลมแลมแลมอะไรไอ้เพี้ยยิงยิง ลงไปบอกว่าขึ้นสลิมนึงบอกว่าขึ้นสลิมนึงค่อยไล่ไปเฮียช่องเฮียช่องสกอร์เข้าแลนแดงเข้าแดงเข้าไปดอน แดงเข้าดอนโอ้ย แต่ผมว่าอย่าเพิ่งแตกค่อยๆอย่าเพิ่งลน
ดอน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 
แล้วแล้วโฟเข้าไปโฟไปโฟไป
หมดเด็กกูจะไปซื้อ
เดินทีช่องเดินหน้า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 มาเก็บ
เป็นไงวะเป็นไงวะ
เคลียร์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 ให้หมดเคลียร์ให้หมดเคลียร์เคลียร์ หมดหมดหมด โอเคขอบคุณมากเลย
ดีเว้ยดีเว้ย
กดออกเข้าใหม่กดออกเข้าใหม่
กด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 ออกเกมเข้ามาเลย
เยี่ยมเยี่ยม
สองมา
เดิมเหมือนเดิมพยายามที่เดิม
ระวังแดนระวังแดนบน
ตอนดูแดนนะเอาแดนแดนเข้ามามาบอกว่าก็จะลืม
พาราพาราหลังตัวนึงยังไม่เดินอ่ะ
ล่าปิดพิล่าปิดไว้พิล่าปิดไว้
บอกว่าก็จะลืมไว้ไว้พิล่า
ล่า
ไหน ล่าหายไหนครับพิล่าหายไหน บอกว่าก็จะลืมไว้บอกว่าก็จะลืม
เจาะที่หมวกฟ้าเจ็ดเอ้ยที่หมวกแดง
ขนาดจี้ไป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 ยี่เมตรไปเข้ามาไอ้ไว้ก็เข้ามาเล่น
ปิดล่าง
เห็นแดนขวา
แดนล่างแดนล่าง
นั่นแหละแดนเกียร์แดนเออนั่นแหละล่วงแล้วเกียร์ตัวหน้าตีไปตีตัว มันก็จะดึงไว้ปลดล่วงเกียร์ตัวจี้ไปจี้ไปจี้ไปทีตัว ไปจี้ไปเรื่อยบอกว่าก็จะดึงโฟไปโฟเข้าไป โฟเข้าไปเรือโฟไปซ้ายบนขยับล้อก่อนอย่าเพิ่งขยับดิลองค่อยขยับเห็นว่าขยับเดี๋ยวงูเกียร์ตัวหน้าสกอร์หน้าจี้ไปสายดันหลังล่างเคลียร์
ขยับ
โฟปลาเคลียร์ บอกว่ารันดีวีขึ้นบอกว่าขึ้นนำตามบอกว่านำสลิงดึง บอกว่านำสลิงดึงไว้มาโฟไปโฟไปอย่าเดินนะอย่าเดินนะนิ่งก่อนนิ่งก่อนนิ่งไว้ยูขึ้นยูขึ้นยูขึ้นเอาต้องกัดขึ้นด้วย บอกว่าขึ้นจากอะไรคนข้ามไปบอกว่าขึ้นไอ้ปอนน้ำดีแมนจริงโอเคล่วงมันล่วงแล้วค่อยๆย้ายอย่าเพิ่งเดินนะไอ้กูให้แน่น บอกว่าขึ้นสิบหนึ่งไว้ไอ้กลุ่มไว้ไอ้กลุ่มไว้บอกขึ้นสิบหนึ่ง
ดิไม่ลงวะ
เออช่างมันช่างมันมันนี่อยู่กูมาอยู่โคจะแรงคนข้ามไปจะแรงคนเข้าไปไอ้ค่อยๆเข้าคุกกูล่วงหนึ่งกลับมากลับเข้ามาไอ้กลุ่มไว้ไอ้กลุ่มไว้ บาดว่าที่บาดหน้าเนี่ย
ไม่ขึ้นเลยกู
บอกว่าขึ้นหนึ่งไว้บอกว่าขึ้น
ดิไม่ออก
จี้ตัวหน้าจี้ตัวหน้าไว้จี้ไว้ไอ้กลุ่มมาก่อนตอนนี้ไว้ดีวีรัน วิลันขึ้นไอ้วิลันขึ้นไว้หวังว่าขึ้นนะ
ในหน้านิดแล้วตาย
หวังว่าขึ้นนะโอเคโฟไว้โฟไว้โฟไว้เนี่ยไอ้ไว้ไว้จะหมดแล้วนะไอ้ดีวขึ้นหลัวรัว
ตาย
เอาดิสกูดิสไม่ออก
ขึ้นชิมดึงไอ้นี่ขึ้นเล่นแทนไอ้ไอ้เล่นเออซันขึ้นเล่น
ดิสไม่ได้อ่ะ
บอกว่าบอกว่าเพื่อนด้วยบอกว่าขึ้น
ไปเลยโวอยู่โวอยู่
โฟขึ้นโฟขึ้นขึ้นไปนะเขาขึ้นแล้วจะขึ้นอัดเข้ามาอัดเข้ามาอัดเข้ามาแมนโฟยิง บอกว่าขึ้นสลิมดึงหนาๆเอาให้หนาๆที่สุด สลิมรัวๆไหนแล้วลงมายิง damage นะโอเคป่ะ ยิงหน้า damage ยิงหน้ายิงหน้ายิงหน้าบอกแล้วมั้งยิงหน้าไป
ทำไมกูดิสไม่ออกโซนเดิมนะ
เดิมเดิม มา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 อย่างนี้อย่างนี้
เดินขึ้น
ออกมาว่าขึ้นบอกว่าขึ้นสลิมดึงลากขึ้น ให้เข้ามา เราบวกโซนเดือดสามนะตัวแหลมยิงตัวแหลมนะโอเคป่ะเข้ามาก่อน
ปอนปอนตัดหรือปอน
เข้ามาเข้ามาเข้ามาเนี่ยเข้ามาอย่าเดิน
สวย เดนล่างเดนล่าง
รอรออย่าอย่า
แดนล่างตายแล้วแดนล่างตายแล้ว
เงียบเงียบเข้ามาอย่าเพิ่งเดินอย่าเพิ่งเดิน ขยับมาที่ย่องไอ้กูมาไอ้กูไว้ไอ้กูไว้ร้อยมันขยับมาร้อยมันเข้ามาเพิ่งเดินเดินเห็นตัวหน้ามาจี้ไว้จี้ damage ไว้เดินแมนด้วยนะ ค่อยเข้ากลับเข้ามากลับเข้ามาตัวหน้าจี้เรียบร้อยไอ้กูมาตัวหน้าจี้ไว้เห็นป่ะไอ้กูมาไอ้กูมา บอกมันก็จะดึงไว้โผล่ขึ้นมาทีช่อง เดี๋ยวจะแหลมมายิงไว้ยิงไว้เรื่อยเออล่วงไว้สอง ค่อยเดินมาค่อยเดินมา
เดวิลขึ้นเลยเดวิล
มาทีช่องมาทีช่องเห็นป่ะมาก็มาทีช่องจี้ตัวหน้าไป ล่วงเคลียร์วิสัทเคลียร์ เต็มดึงไว้บอกมันก็จะดึงโป๊กเคลียร์ไว้ ไอ้ฉีดยิงฉีดยิงสกอร์เข้าแรงแดงเข้า
มึงปล่อยกูล้มได้ไงวะ
จี้ไปจี้ไป
เจมไม่ตาม
จี้ไปจี้ไปจี้ไปหมดแล้ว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  หมดหมดหมดตามไปเคลียร์ไปกูเฮ้ยกูแข็งได้ไงวะ
เฮียกูเห็นไอ้เฮียนัดตายกูไม่เข้าเลย
อ้าวไอ้เหี้ยกูลืมกูลืมใส่การ์ดไอ้เอ้ย
แบง
มา
อย่างเงี้ย
เดิมแล้วนะ
เดิมเลย
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มาเดี๋ยวนี้มาเดี๋ยวที่เดิมที่เดิม
แบงค์ตั้ง
อยู่ข้างหลังข้างหลังข้างหลังยังไม่เดินเลย
มีคนนิ่งสามคนมีนุ่นนิ่งสามคน
นี่เดินเข้ามา
เอาว่าก็จะดึงไว้เอาว่าก็จะดึงกันเฉยเฉย
อะไรไม่ได้โวเลย
รู้ว่ะ
โอ้แม่ง
ตี
ไม่ไหวแล้ว
ก็ทำเร็วไง
ใช่ไม่ไหวมึงไม่
ล้มอย่างไวเลย
แค่นี้พอแบงค์แค่นี้พอ
โอ้ข้างหลังยังไม่เดินกันเลย
มาเดินเร็วมาเดินเร็วหมอกล่างหมอกล่างหมอกหมอกหมอก
ตีมาดู
มันไม่มีโวมันไม่ยั้งพอว่ะเจอเอดี
ไม่แข่งขึ้นเอาโไปเออโไปยิงไว้ยิงไว้
แป๊บเดียว
แอะ
โไปโปตัวแข็งเออโไปเนี่ยโไปโไปโไปเรื่อยโไปโไป